สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับคูโบต้าอุดรธานีนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถขุดรุ่น U55-6S นะครับ เป็นรถขุดขนาด 5 ตันนะครับตัวนี้จะเป็นตู้แอร์นะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับว่า รุ่น U55-6S เพิ่มอะไรมาบ้างนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ ครับผมมาในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันก่อนเลยนะครับ เครื่องยนต์ของเจ้า U55-6S นะครับจะเป็นเครื่องยนต์แบบ Direct Injection นะครับ 4 สูบนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงถึง 47.6 แรงม้าเลยนะครับผม ต่อไปนะครับมาในส่วนของ แท็กนะครับเป็นช่วงล่างนะครับแบบใหม่นะครับให้ลูกกลิ้งตีนตะขาบเพิ่มขึ้นมาเป็น 5 ลูกเพื่อรองรับการทำงานแบบสมบุกสมบันนะครับ แล้วก็ ยืดอายุการใช้งานของแท็กนะครับผม ส่วนท้ายของ รถขุด U55-6S นะครับก็สังเกตนะครับตระกูล U นะครับก็จะเป็นรถขุดที่มีท้ายสั้นนะครับหรือเป็นท้ายแบบ Zero Tail Swing นั่นเองนะครับผมหมุนได้ 360 องศานะครับหมุนแบบไม่ต้องกลัวชนกันเลยนะครับเพราะว่าท้ายเขานะครับจะสั้นกว่าแท็กนะครับสังเกตนะครับครับผมมาในส่วนของ Service Port นะครับสำหรับลูกค้าที่จะติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆนะครับเช่นหัวแยกหรือหัวบดอัดดินนะครับสามารถต่อพ่วงได้ที่ Service Port ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับมีที่ปิดน้ำมันไฮดรอลิกมาให้ด้วยนะครับเพื่อป้องกันน้ำมันไฮดรอลิกรั่วหรือซึมออกนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าสะดวกมากๆครับครับผมตัว U55 นะครับก็ยังมีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือระบบไฮดรอลิกนั่นเองนะครับระบบไฮดรอลิกของตัว U55 นะครับจะเป็นแบบ 3 ห้องปั๊มนะครับเป็นระบบ Load Sensing System Hydraulic นะครับจะสามารถแบ่งจ่ายน้ำมันไฮดรอลิกได้อย่างแม่นยำนะครับไปยังชิ้นส่วนต่างๆนะครับทำให้รถขุดเราทำงานได้เรียบไม่สะดุดบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะตอบสนองได้รวดเร็วแล้วก็ว่องไวนะครับต่อไปมาในส่วนของใบมีดดันดินนะครับตัวนี้นะครับให้มายาวถึง1เมตร96เซนติเมตรนะครับบอกได้เลยว่าเคลียร์งานค่อนข้างที่จะได้แบบรวดเร็วนะครับผมบุ้งจีนะครับยังเพิ่มขึ้นมานะครับจากรุ่นเก่านะครับเพิ่มให้ถึง 10 มิลนะครับหนาขึ้นนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของบุ้งจีนะครับแล้วก็บุ้งจีนะครับยังมีฟันที่แหลมคมนะครับบอกได้เลยว่าใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพแน่นอนนะครับผมต่อไปมาในส่วนของห้องโดยสารนะครับให้ห้องโดยสารมากว้างขวางนะครับพื้นที่ใช้สอยเยอะนะครับแล้วก็ การทำงานนะครับบอกได้เลยว่า ทำงานแบบเหมือนอยู่ในออฟฟิศเลยนะครับสำหรับตัว control ต่างๆนะครับ ค่อนข้างที่จะควบคุมง่ายนะครับ มีที่พักแขนนะครับ กันเมื่อยล้ามาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่า ต้องลองมานั่งดูเลยนะครับผมช่องแอร์นะครับจะให้มามากถึง 6 ทิศทางนะครับ ด้านหน้าจะเป็น 4 ทิศทางนะครับ ด้านหลังจะเป็นอีก 2 ทิศทางนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าเย็นไวสบายแน่นอนนะครับผมสำหรับด้านในนะครับ ผมจะถ่ายรอบๆให้ดูนะครับว่าระบบต่างๆนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับAC นะครับอาจจะเป็นปรับแอร์นะครับต่างๆนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นช่องแอร์นะครับ แล้วก็ พิเศษนะครับตัวนี้นะครับมีเครื่องเสียงติดมาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ชุดลำโพงครับด้านบนนะครับ มีชุดลำโพงมาให้ด้วยนะครับผม บอกได้เลยว่าทำงานแบบสบายๆเหมือนนั่งอยู่ในออฟฟิศนะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะเพิ่มไฟ LED มาให้ด้วยนะครับ เป็นสปอตไลท์นะครับ เพิ่มขึ้นมาถึง 2 ดวงนะครับไม่ว่าจะทำงานกลางวันหรือกลางคืนนะครับ บอกได้เลยทำงานได้อย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับรีวิวรถขุดรุ่น U55-6S นะครับขนาด 5 ตันนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ หรืออยากมาดูรถตัวจริงนะครับ สามารถมาดูได้ที่คูโบต้าอุดรธานีเลยนะครับผมสามารถมาชมกันได้ หรือสอบถามรายละเอียดต่างๆ ได้นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะสอบถามรายละเอียดต่างๆนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดต่างๆ ได้ที่แฟนเพจคูโบต้าอุดรธานีนะครับหรือโทร 042 931 077 นะครับคูโบต้าอุดรธานียินดีให้บริการนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ